ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะเมื่อวานเรื่องเรารีวิวเกี่ยวกับกล้อง ไอ เอ็ม imou เรียบร้อยนะครับ เป็นของ Dahua นะครับอ่ะเราจะมี สอง รุ่นคือรุ่น เอ หนึ่ง แล้วก็รุ่น ranger 2C นะครับสองรุ่นนี้ต่างกันที่ว่า เอ หนึ่ง เนี่ยจะมีสาย Lan ในตัวและเป็น Wi-Fi ด้วย ส่วน imou ตัว ranger 2C ตัวเนี้ยเป็นแค่ Wi-Fi อย่างเดียวไม่มีสาย Lan นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะให้ดูระบบเก่าของผมก่อนว่าเดิมทีเนี่ยผมใช้ของตัว V-Star เนี่ยเห็นไหมครับ เราติดตั้งที่ V-Star ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปลดระวางแล้ว แล้วก็เปลี่ยนจากตัวตัวนี้เป็นของ เป็นของ imou เอ หนึ่ง นะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ อ่ะ ตัวที่ผมไม่ใช่ตัวนี้นะ ผมจะติดตั้งอีกรูนึงคือตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ใช้เป็น Wi-Fi ธรรมดานะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่า เฮ้ย แล้วมันต่างไง before กับ after นะ ผมจะให้ดูนิดนึงว่า อ่ะ ตัว before นะ เราก็จะเปิดโปรแกรม อ่า นั่งนี้คุยแล้วกันนะ เมื่อยโปรแกรมนะครับ เราจะมาดูที่ตัวหน้าจอก่อนว่าหน้าจอ เฮ้ย ของเราเป็นยังไงนะ อ่า เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะว่าตอนนี้เชื่อมต่อเป็นตัวไหนนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่เป็นนะ น่าจะเป็นตัว เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ เป็นตัวหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวผมขอลองแป๊บนึงก่อนนะ อ่า โอเค เป็นตัวนี้นะครับ ก็คือตัวเนี้ย เดี๋ยวผมไปยืนดูตามสเกลนะครับ คุณก็จะเห็นผม อ่ะ นี่คือตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดไฟล์ใหญ่นิดนึงมันจะชัดเจนไหมเนาะ เพราะตอนนี้แสงไม่ค่อยชัดเจนเนาะ นี่คือกล้องตัวนี้นะ ผมไปเดินเข้าข้างในก่อนดีกว่า ดูว่าความมัน เพราะแสงมันสะท้อนนะ ขอโทษจริงๆนะ อ่ะ เห็นไหม อ่า นี่ไหม ตัวนี้คือกล้องตัวนี้นะครับ ถามว่าเวลา speaking จะเป็นยังไง ผมก็เปิดให้ดูว่า เฮ้ย มันเป็นลื่นไหลเป็นนี้นะ แล้วก็ถ้าผมจะทำการ speaking นะทำยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูก่อนนะว่า before กับ after เป็นยังไง อ่ะ เข้าได้เลยครับ เข้าได้เลยครับ before after ว่าถ้าสมมุติเราเปลี่ยนกล้อง อ่ะ เปลี่ยนกล้องตัวเป็นของตัวของ imou ตัวนี้ใช้ของ V-Star อยู่นะ เดี๋ยวมันมัวเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมือผมสั่นด้วยแหละ เนี่ยมันก็จะมัวนิดนึงนะ ผมบอกมันมัวนิดนึงนะ เพราะอ๋อ ผมเปิดโหมดลื่นไหล ผมขอโทษ ผมเปลี่ยนเป็นโหมดสูงดีกว่า อ่ะ โหมดสูงเนี่ยไหม มันก็จะชัดขึ้นนะ อ่ะ ชัดเจนนะ เพราะตอนนี้ผมต่อสาย สาย Lan อยู่นะ ถ้าผมจะ speaking นะ ผมก็กด speaking กด กดเลย อ่ะ เดี๋ยวผมกดลองพูด พูดเสียงนะ อ่ะ ทดสอบ ทดสอบ ฟังเสียงไหม เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอแป๊บนึง ขออนุญาต ทดสอบเสียง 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ เสียงเขาจะเป็นแบบนี้นะ อ่ะ ผมจะให้ดู ทดสอบเสียง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ทดสอบเสียงนี่คือเสียงที่เราได้ทดสอบก็จะเป็นตัวหน้าจอตัวนี้ที่กล้องด้านหน้านะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน เออ ทดสอบ ทดสอบ อ่ะ เห็นไหม ตัวนี้ก็จะได้ยินเสียงแล้ว ทดสอบ อ่ะ เห็นไหม มี sound track มาละ คือสามารถยังใช้งานได้อยู่แล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น imou ตัวนี้เปลี่ยนเป็น เอ หนึ่ง นะ วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับ ก็แกะกล่องมาก่อน อ่ะ กล่องมานะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเมื่อกี้ผมแกะมา เขาจะให้สติกเกอร์แล้วก็แท่นยึดมา น็อตยึดนะครับ แล้วก็สายตัวนี้มา คืออะแดปเตอร์ ผมก็เปลี่ยนอะแดปเตอร์เป็นใหม่เลยนะ แล้วก็แท่นยึด แล้วที่สำคัญนะ เขาจะมีตัวสติกเกอร์มาให้ด้วย เออ ไม่รู้ผมทำตกหล่นปะ เมื่อกี้นี้ผมเห็นว่าแวบอยู่ มันจะมีตัวสติกเกอร์ไว้ mark label นะฮะ เฮ้ย ยิงจุดไหนจะได้ไม่พลาดนะครับ แต่ผมคิดว่าผมคง เมื่อกี้ผมแกะๆเล่นอยู่นะ น่าจะทำหล่นหายในของโต๊ะทำงานผมเมื่อกี้แน่นอนเลยจริงด้วย อ่ะ คือเราจะยิงน็อตสองรูนี้นะ เข้าข้างบน เห็นไหมครับ ยิงสองรูนี้น็อตน็อตข้างบน แล้วก็เรา add เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดกันนิดนึงว่าเป็นอย่างไร เออ นะ โอเค เชิญเข้าเข้าเลย เข้าเลย เข้าเลย เชิญเลยครับ นะครับ เราก็จะทำการ add add ตัว system ตัวใหม่นะ แล้วก็ดูตัวเก่าเป็นยังไง ถามว่าสติ๊กเกอร์หน้าตาเป็นไง เดี๋ยวผมจะแกะกล่องนี้ให้ดูอีกกล่องนึงนะ เออ สติ๊กเกอร์จะเป็นแบบนี้นะ เอ้ย จริงด้วยอ่ะ ผมทำตกหล่นไปแล้ว หน้าตาสติ๊กเกอร์เป็นแบบนี้นะครับ บอกให้ mark รู เพราะเวลาตอนที่เรายิงเนี่ย เราต้องดูรูที่ mark ด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งคือตัวหัวเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีสังเกตง่ายว่าต้องตรง imou นะ เออ นะ เราก็ยิงกับน็อตกับหัวเข้าไปแค่นี้ก็เสร็จ ยิงเราก็ใช้อะไร ใช้น็อตดำธรรมดาเนี่ย สกรูดำ อ่ะ สกรูดำก็คือสกรูยิงน็อตธรรมดาเนี่ยครับ ไม่ต้องใช้ตัวความยาวก็ได้ สกรูยิงน็อตผมจะมีหลายไซส์ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เห็นไหมครับ แต่ผมก็เพื่อความปลอดภัยผมก็ยิงไซส์ใหญ่สองตัว อ่ะ นี่แหละเจาะเข้าไปในเหล็กนะ แล้วของเก่าออกมา แล้วก็เดี๋ยวเราทำลงมือทำก็ใช้ตัวนี้นะครับ ยิงเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเอานะครับ คราวนี้เราก็ใช้ปืนช่วยเพราะว่ามันจะเบา เดี๋ยวผมหยุดก่อนแล้วก็ทำให้ดูดีกว่านะ เพราะว่าไม่มีคนช่วยผมถ่าย วันนี้มือเดียว มือเดียวก็นั่งทำกันเองนะ หยุดไว้ก่อนนะ อ่ะ ต่อ เมื่อกี้ผมก็ทำการต่อยิงข้างบนนะ ผมต้องขยับรูนิดนึงนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันติดไอตัวฟิลิปตัวนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องกันว่า เฮ้ย มันเป็นยังไงมั่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เซตเป็น standard อยู่ ผมก็จะเปลี่ยนจากไปดูข้างในดีกว่านะ ขออนุญาตมืดมือไปดูข้างในกันนะครับ เราก็เปลี่ยนโปรแกรม ตอนนี้มันหายไปแล้วครับ เพราะเราถอดทิ้งไปแล้ว front door นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นโปรแกรมของ ของ imou นะครับ อ่ะ มาละ อยู่ที่ตัว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ดอหนึ่งน่าจะเป็นตัวนี้นะ อ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวผมต้องกลับหัวนะ เดิมทีเดี๋ยวผมนั่ง นั่ง นั่งพูดแล้วกันนะ เพราะว่า ไม่ไหวจริงๆ ขออนุญาตนั่งพูดนะ เออ นั่งพูดดีกว่าชัดกว่านะครับ ก็เป็นแบบนี้นะ นั่งลงพื้นนะ เราก็ต้องทำอะไรก็ต้องตั้งค่าก่อน ตั้งค่าแล้วก็ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนมุมนะครับ เพราะว่าตั้งค่าอื่นๆก่อนไปที่หมุนภาพนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราหมุน เราไม่หมุน อ่ะ ตอนนี้มาแล้วเห็นไหมครับ แต่ตอนเนี้ยนะ นี่คือภาพนะ ตอนนี้เราก็กดเลื่อนลงได้ เนี่ย กดเลื่อนลงได้ อ่า นี่เห็นไหมมา ภาพมาละ เราก็หมุนลง อ่ะ หมุน กดลง ไหม ภาพชัดขึ้น ชัดเจนเลยไหม เราก็ซ้ายขวา มันเป็นปุ่มแบบนี้นะ เราก็ต้องเลื่อนตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้มันจะติดกล้องนิดนึงแล้ว ผมก็ต้องระมัดระวังเมื่อกี้เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นเลนส์สามสิบหกนะครับ โอ้ย ขอโทษ มองไม่เห็นกล้อง ตัวนี้เป็นเลนส์สามสิบหกนะครับ อ่ะ นี่ เราก็กดไป มันจะติด ติด ติดตัว แอล อี ดี Philips ผมแล้วเนี่ย มันผมก็ต้องขยับไปนิดนึงนะ อ่า นี่เห็นไหม มันมาละ นี่คือมุมกล้องที่ใช้งานนะครับ ก็คือจะเป็นมุมนี้นะครับ แล้วก็กดลงต่ำนิดนึง อ่ะ เราจะเห็น เดี๋ยวเราทดสอบเสียงกันนะว่า เฮ้ย แล้วเสียงมันเป็นยังไงมั่งนะ อ่า ทดสอบเลยดีกว่า อุ้ย เดี๋ยวทดสอบนะ ขออนุญาตนะ นั่งคุยนะ สวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเดินไปดูดีกว่า อ่ะ ลุกขึ้นเพื่อความมั่นใจ อ่ะ นี่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับกล้องนิดนึง อ่ะ เสร็จละ กล้องคืออยู่ตรงนี้นะ ผมพูด ฮัลโหล ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง สาม ฟังเสียงไหม ทดสอบ ทดสอบ เปิดประตูได้ มันจะไม่มีเสียงดีเลย์นะ เดี๋ยวผมนี่นะ มันจะไม่มีเสียงดีเลย์นะครับ ชัดเจนนะ เดี๋ยวผมลองไป ไปเปิดโหมดฟังกันกันแล้วกันนะ ว่าโหมดฟังเป็นยังไงนะ กดโหมดฟังนะครับ คือกดที่ลำโพงเนี่ย เดี๋ยวผมลองพูดตรงนู้นนะ ทดสอบ อ่า ตรงนี้ก็ได้ยินนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปข้างในดีกว่า เห็นไหม มันจะมีเสียงหอนมาละ ทดสอบ อ่า มันจะมีเสียงมาแล้วเห็นไหมครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้นะ แต่ว่าปกติผมจะกดโหมดตัวนี้แล้วก็ให้อินเตอร์คอมพูดมากกว่า นี่นะครับ โหมดตัวนี้อินเตอร์คอมนะ แล้วก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองไปดูนะ ทดสอบนะ ที่ผมลองเดินไปข้างบนนะ อ่ะ เดี๋ยวนิดนึง ขออนุญาตนะ อ่ะ ส่องข้างบนนะ เออ มาฟังดูว่ากล้องมันเป็นยังไง นี่นะ กล้องอยู่มุมนี้นะ เออ นี่นะ เดี๋ยวผมเดินไปจุดอื่นนะ ทดสอบหนึ่งสองสาม ทดสอบ
ทดสอบ ทดสอบกล้อง ทดสอบเสียงหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ test หนึ่งสองสามสี่ เปิดประตูได้ ปิดประตูได้ วางที่ตะกร้า มาทำอะไร อ่ะทดสอบทดสอบผ่านแล้วนะ
เหตุที่ทดสอบตัวนี้เพราะว่า กล้องตัวนี้มันเป็นตัวของที่มันเป็นต่อสาย Lan เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นความไวมันจะสูงกว่า เดี๋ยวเราจะเดินติดตั้งอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นของ Ranger นะ นี่ เดี๋ยวผมก็จะ mark ไว้ก่อนนะ ตัว Ranger เดี๋ยวผมจะไปติดตรงฝั่งด้านนู้นนะ ตัว Ranger ตัวนี้จะไม่มี จะไม่มีสาย Lan นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมต้องปิดเสียงก่อน อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเรา pause แป๊บนึงก่อนนะ เราก็ไปติดกลับมาพูดก่อน เดี๋ยวเราจะติดตั้งตัว Ranger นะ imou ranger 2C นะครับ แต่คราวเนี้ย อุปกรณ์ที่จะใช้มั่งก็คือมีน็อตสองตัวน็อตดำนะ เหตุผมใช้น็อตดำเพราะว่าผมยิงลงอลูมิเนียมนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวกล้องนะครับ ซึ่งตัวกล้องตัวเนี้ยจะไม่มี จะใช้ผ่านวิดไฟ เพราะงั้นเราดูประสิทธิภาพการใช้งานจริงดีกว่า แล้วก็สายชาร์จ สาย power อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้เก็บเก็บนะครับ เดี๋ยวเราจะไปยิงกันตัวนู้นแทนนะครับ ขออนุญาตพัสแป๊บนึงก่อนนะ ผมไม่ใช้ตัดต่อนะ เพราะว่าผมประหยัดเวลาการทำงานนะครับ เดี๋ยวเรา ยิงของจริงเลยนะครับ ตัวนี้ตัวเก่าที่เราถอดมานะ ไป ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ต่อข้างในมันเป็นเบ้าสายไฟอยู่แล้ว ตัวนี้ใช้เป็น wireless นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะมี delay นิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่ามัน delay มากขนาดไหนนะครับ โอเค คราวนี้กล้องตั้งตัวนี้จะตั้งสวยกว่านะครับ เพราะเมื่อกี้ไม่รู้ trick คราวนี้ trick ก็คือมันต้องวางขวางนะ เออ นะครับ เดี๋ยวเราไปหลบข้างในเพราะว่าแสงมันสว่างมากไป เรามาดูข้างในกันครับว่า เฮ้ย แล้วตัวนี้มันดีขนาดไหน อ่ะ ตัวนี้ครับก็จะเดี๋ยวจะมีกล้องใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกกล้องหนึ่งเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมปิดเสียงนิดนึงก่อน อ่ะ กล้อง กล้องตัวใหม่มาแล้วเห็นไหมครับ ก็คือกล้อง front door อ่ะ ตัวนี้มาครับ ตั้งค่าเหมือนเดิม คือเราต้องทำอะไรเราก็ต้อง เดี๋ยว มุมไม่ชัดเนาะ มันกล้องผมไม่ชัด ผมใช้มือถืออยู่อะนะ ขอโทษจริงๆ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวปรับใหม่ อ่ะ เราต้องปรับตั้ง ตั้งค่าก่อน แล้วไปที่อะไร ไปที่ setting ตั้งค่าอื่นๆ อ่า แล้วการหมุนภาพ หมุนภาพเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือจะได้ละ อ่ะ นะครับ เราก็จะกลับมาละ แล้วคราวนี้เราไปดูค่า Wi-Fi Wi-Fi ที โอ ที นี่เป็นยังไง เราต้องดูว่า Wi-Fi มันใช้เป็น สองจุดสี่ แถวเนี่ย แรงไหม ว้าย มันก็แค่หนึ่งเองเนาะ แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้นะ ไม่เป็นไรนะ ผมดูละ มัน น้อยหน่อย หนึ่งขีดก็ยังสามารถใช้งานได้ดีกว่าไม่มีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาทดสอบกันภาพกันนะ ขีดหนึ่งก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่แย่นะครับ ผมบอกไว้ก่อน นี่คือภาพจริงๆที่ทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดขยายภาพใหญ่นะ อ่ะ ภาพใหญ่ตัวนี้นะครับ ผมก็จะตั้งตัวอะไร อ่ะ ผมขอวางพื้นนะ ขออนุญาต แล้วก็ปรับมุมมองก่อน เฮ้ย มุมมองเนี่ยมันเป็นยังไงมั่ง ปรับ ปรับปุ๊บ ปรับมุมมองก่อน กดลงมานิดหนึ่งเห็นไหม กดลงได้ เฮ้ย มันถือว่า active เร็วนะ ถือว่า active ใช้งานได้นะ เนี่ยเราก็มุมมองผมก็จะมองประมาณเนี้ย ให้รู้ว่าใครมีอยู่หน้าบ้านหรือเปล่าเป็นยังไง เออนะ เนี่ยกดต่ำลงนิดนึง อ่ากับกดต่ำลงนิดนึงเห็นไหม เราจะรู้ว่ามุมมองใครอยู่หน้าบ้านแล้วคราวนี้เราลองมา test speaking กันมาฟังเสียงก่อนว่าฟังเสียงเป็นไงบ้าง ทดสอบ เห็นไหมมีเสียงมาเดี๋ยวเราผมจะตั้งค่าไปตั้งค่าเสียงนะดูว่ามันจะ delay เยอะไหมเหมือนกับตัวนั้นนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะอ่านี่ นี่นะผมแหงนไปข้างบนนะอ่ะ แหงนไปข้างบนนะเดี๋ยวเรามาลอง test กัน test เสียงนะ